สวัสดีครับ สบายดี อ่าวันนี้บ่าวเส็งพาพี่น้องมาเบิง อ่าสวนกะหล่ำปีนะครับผมสวนกะหล่ำปีบ้านเฮาเนาะ นะครับกะหล่ำปีเมืองวังเวียงนะครับ อ่ามาเบิ่งกันเลยเนาะวันนี้บ่าวเส็งกา อ่าขอน้ำเสียวเนาะขอน้ำเสียวนะครับของสวนของเสียวเด้อบ่เป็นของบ่าวเส็งนะครับ อ่าบ่าวเส็งจะมาเอาใบกะหล่ำปีนะครับ อ่าใบกะหล่ำปีเนาะนะครับนะ เอาให้เอาให้เป็ดเอาให้ไก่กินนะครับนะ ให้เป็ดให้ไก่กินเนาะหลังจากเพิ่นตัดไปแล้วนะครับ นะครับ ประมาณเนาะอันนี้เพิ่นตัดแล้วเนาะ อ่าเพิ่นตัดแล้วนะครับ ผมก็จะได้ มาลิเอานะครับมาลิเอาใบนะครับ เอาใบไปให้ ให้ไก่ให้เป็ดให้น้องหมูกินเนาะนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ เอาเนาะจะมีแต่สิถิ่มนะครับอ่าเพิ่นตัดเอาหัวไปขายแล้วก็ เป็นแบบนี้เนาะแบบนี้นะครับนะ อ่าผมจะมาหักเอาแบบนี้ นะครับนะ ผมเรียกเอาแบบนี้อ่าครับ นะแบบนี้เนาะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าก็ถือว่าอ่อนเนาะพี่เนาะอ่อนอยู่นะครับ อ่าผมจะหักเอา แบบนี้ไปให้เป็ดไก่กินนะครับเป็ดไก่ก็กินดีดีพี่น้องเลย นะกินดีแห้งนะครับ อ่ามีหลายนะครับหลายหลายพี่น้อง นะเป็นแบบนี้นะนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยไว้พี่น้อง โอ้สิเต็มเลยได้บัดพี่น้องเอ้ย อ่าเสียเพิ่นว่าอยากได้เอาเด้อกะหล่ำปีนะครับนะเพิ่นให้เอา อ่านะครับ อันนี้ก็เป็น แหนงกะหล่ำปีเนาะนะครับ หลังจากเป็นหัวเนาะ หัวกะหล่ำปีแล้วเพิ่นตัดออกไปขายแล้วนะครับเอาไปจำหน่ายแล้วตอนนี้เป็นแหนง นะครับแหนงกะหล่ำปีนะครับนะ อ่าบางเทื่อก็ห่อเด้อพี่น้องเนี่ยอ่า ปะไว้โดนก็จะห่อคือกันได้นี่ได้นะครับ อ่า อ่าแบบนี้เนาะอันนี้หัวแบบนี้อ่าหลังจากเพิ่นตัดแล้วนะอ่าเพิ่นตัดแล้วมันก็เริ่มจะป่ง อ่าเพิ่นจะป่งแหนงเนาะจะป่งแหนงนะครับ นะครับตัดแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ป่งแหนงแบบนี้ นะครับเขาเจ้าเรียกกันว่า แหนงกะหล่ำปีนะครับนะครับ อ่านี่ครับอ่อนๆพี่น้องเอ้ย อ่าแหนงกะหล่ำปีกะ กะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะกะแซ่บคือกันนะครับ นะอันนี้ก็แหนงกำลังงามงามพี่น้องอ่อนๆนะครับ น่ากินแห้งพี่น้องเอ้ยแหนงกะหล่ำปี ก็มีแม่ค้าเนาะก็มีแม่ค้ามาถามซื้ออยู่ได้พี่น้องแหนงกะหล่ำปีนะครับเพิ่นสั่งเป็นกิโลนะครับ อ่าบ่ฮู้ว่าปีนี้กิโลละ เท่าใดนะครับนะ แต่ว่าทุกๆปีเนาะหลังจากเอาตัดหัวกะหล่ำปีไปขายแล้วเพิ่นก็ยังมีแหนงกะหล่ำปีป่งขึ้นมา นะครับ เห็นสีกำๆนี่พี่น้องบ่แม่นหยังดอกอันนี้แหนงกะหล่ำปีกำลังสิป่งนะครับ อ่ากำลังแตกออกมาเนาะนะครับ อ่าถ้าเฮาบ่ริแบบนี้นะ อ่า อ่าหักแบบนี้เนาะ อ่า แหนงจะแตกออกมาไวนะครับ จะแตกออกมาไวก่อนปกติเนาะ อ่านะครับนะ หักแบบนี้ นะครับนะ อีกประมาณ สี่ห้า มื้อจะแหนงป่งจะแตกขึ้นมางามๆพี่น้อง นะครับ แตกออกมาแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่นะครับนี่แหละครับ นะครับเนี่ย นี่คือแหนงกะหล่ำปีนะครับ อ่าแหนงกะหล่ำปีนะครับอ่า นะครับแหนงกะหล่ำปีก็ขายได้นะครับ มีแม่ค้า คนกลางมาซื้อนะครับ มาซื้อ มาซื้อสร้างเป็นกิโลนะครับบ่ฮู้ว่าปีนี้กิโลละเท่าใดกันนะครับ อ่าตัวนี้เนาะตัวนี้เพิ่นตัดไปแล้วนะครับ ตัดหัวไปแล้วนะครับ อีกจักหน่อยเนาะอีกจักหน่อยตัดแล้วนะครับ อ่าเห็นบ่นะกำลังสิโป่งพี่น้องเห็นบ่นะ อ่านี่นะครับนี่ครับ นี่ครับสีกำๆนี่ครับตัวนี้ อ่ากำลังสิแตกขึ้นมาแล้วนะครับนะเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับพี่น้อง นะนะครับตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่คือว่าแหนงกะหล่ำปีเนาะกำลังโป่งขึ้นมานะครับ อ่าถือว่าจักหน่อยนี่พี่น้องหลายหลายพี่น้อง อันนี้ก็แม่นนะครับอันนี้ก็แม่น กำลังแตกขึ้นมาเนาะ อ่ากระแซบพี่น้องแซบนะครับแซบอีกแซบอีกรูปแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับว่าแหนงกะหล่ำปีเนาะแซบอีก รสชาติหนึ่งนะครับอ่า ซ้ำนี่พอดีขายพี่น้อง อ่าพอดีขายพี่น้องพอดีขายนะครับ อ่าพอดีขายแต่ว่าตอนนี้เพิ่นที่ขายอ่า อ่า อ่าเพิ่นที่ขายแบบนี้ก่อนนะพี่น้องเพิ่นที่ขายแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่นที่ขายแบบนี้ก่อนนะครับอ่า หลังจากขายหัวแบบนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วเนาะ หมดแล้วก็จะขายแหนงกะหล่ำปีต่อไปนะครับแหนงกะหล่ำปี นะครับ อย่างที่บ่าวสิงกามานั่นเนาะนะครับ อ่าจังซี่ละพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับ อ่าอันนี้ก็ผักคือกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็ผักคือกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับนะครับ ผักกาดห้องนะครับนะอ่าเนี่ย อ่าทางบ้านผมเรียกว่าผักกาดห้องนะครับ เนี่ยนะครับสวยๆงามๆเขียวเขียวอ่อนพี่น้อง เอาไปซุปเนาะเอาไปซุปนะครับ อันนี้จะเป็นผักคะน้านะครับ ผมผักคะน้าคือกันนะครับ ผักคะน้าเช่นกันนะครับ หลังจากเราตัดยอดแล้วมันจะป่ง จะแตกแหนงแบบนี้พี่น้องนะครับนะ นั่นแหละครับตัวนี้เนาะ นะ ตัวนี้ครับปลูกแล้วมันก็จะตัดไปขายแล้วเนาะ อ่าหลังจากแล้วมันจะแตกแหนงออกมาแบบนี้นะครับ นะก็ได้ขายอีกสองเทื่อสามเทื่อพุ่นละพี่น้องเอ้ย นะนะไอ้ก็งามงามแต่ว่า อ่ายอดแรกเพิ่นตัดขายไปแล้วตัวนี้ แตกแหนงมาก ยอดที่สองเทื่อที่สองแล้วก็ยังได้ขายอีกพี่น้อง นะครับยังได้ขายอีกเทื่อนึงนะครับ นะอันนี้กำลังนะพี่น้อง กำลังกำลังจะแตกขึ้นมา นะครับ นี่กำลังจะแตกขึ้นมานะนะครับผักคะน้านะครับนะครับพี่น้อง สวยๆงามๆนะครับปลูกตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับผม อ่ามาเบิ่งกันเลยพี่น้องมาเบิ่ง อ่านี่หยังแน่เพิ่นปลูก อันนี้เพิ่นตัดไปขายเลยเนาะ ตัดรอบแรกนะครับอันนี้ล่อรอบสอง อ่าแหนงจะแตกมารอบสองเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นกะหล่ำปีปลูกรอบที่สองนะครับปลูกรอบที่สองเนาะ นะครับตัวนี้น่าจะได้ราคาดีเด้พี่น้องเอ้ย น่าจะได้ราคาดีเพราะว่าช่วงนี้หลายๆคน กำลังราคาถูกแฮงพี่น้องราคาถูกแฮงกะหล่ำปีบ้านเฮานะครับ ราคาถูกแฮงนะครับ อ่า เพิ่นปลูกชุดนี้ก็ถือว่า น่าจะได้ราคาเนาะตัวนี้นะครับน่าจะได้ราคาดีแฮง มันเลาะนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อันนี้ใกล้สิห่อแล้วพี่น้องเนาะ ใกล้จะห่อแล้วเด้อนี่เนี่ย ใกล้จะห่อแล้วนะครับวิธีสังเกตเบิ่งว่ากะหล่ำปีเนาะ อ่าหลายคนหลายท่านจะฮู้จักเนาะหลายคนยังบ่ฮู้จักนะครับนะบ่าวเส็งแนะนำให้เบิ่งเด้อ อ่ากะหล่ำปีกะหล่ำปีเฮานี่ถ้าฮู้ว่า อ่าหัวใดเนาะจะเป็นขายหรือบ่เป็นขายนะครับมันจะห่อแก่นหรือบ่แก่นนะครับต้องมีเบิ่งพี่น้องนะ เน้นเบิ่งเหมือนพี่น้องเนาะ หัวแม่ปูนี่เน้นเบิ่งนะครับกดลงนะครับกดลง นะครับกดลงแข็งๆแสดงว่า ห่อแล้วห่อแน่นเต็มที่แล้วพร้อมตัดขายแล้วนะครับนะ อ่าตอนนี้เนาะห่อแล้วนะครับพร้อมขายแล้วนะครับนะ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จะห่อแล้วเนาะใกล้จะห่อนะครับนะ อ่าวิธีสังเกตนะครับนะตัวนี้ถือว่าย่างย่างย่างเนาะเบิ่งเบิ่งด้วยตาเปล่าก็ฮู้เนาะบ่ต้องกดเบิ่งก็ได้ อ่ากดแบบนี้นะครับนะอ่อนนะครับนะ อ่อนนะครับจะนุ่มๆแบบนี้ถือว่า อ่ายังบ่ทันได้ห่ออยู่นะครับแต่ว่าตัดขายก็ได้อยู่แต่ว่าบ่เป็นราคา มันเบานะครับราคาเบาเด้อนะครับนะ น้ำหนักเบาน้ำหนักเบานะครับนะ อ่าตอนนี้ก็ย่างคือกันเนาะนะครับย่างคือกันนะครับ ถ้าจะสังเกตง่ายๆเนาะง่ายๆนะครับ นะแบบนี้นะครับอ่าถือว่า อ่าพร้อมตัดขายแล้วนะครับกดลงนะครับกดลงแข็งแข็งแข็งแบบนี้ถือว่าห่อแน่นเต็มที่พร้อมขายนะครับ พร้อมขายแล้วนะครับตัวนี้ย่างแน่นอนนะครับบ่าวเส็งเบิ่งก็ฮู้เนาะ นะนะเบิ่งเบิ่ง นะนุ่มๆแบบนี้ถือว่าย่างนะครับย่าง อ่าถ้าเฮาสิตัดไปขายก็ได้อยู่แต่มันเบาเด้อพี่น้องมันเบาบ่ค่อยราคานะครับเขาเจ้าจะบ่ค่อยตัดกันเนาะ นะครับ อ่านั่นก็เป็นบริเวณสวนกะหล่ำปีเนาะกะหล่ำปีปลูกรอบสองนะครับผม นี่ก็คือวิธีการสังเกตกะหล่ำปีเนาะว่าหัวใดที่เป็นขายและบ่เป็นขายนะครับนะคืออย่างว่าเสงแนะนำมานั่นนะนะครับนะอ่ากดเบิ่งเนาะกดเบิ่งว่าอ่อนๆนุ่มๆแต่ว่ายังบ่ทันได้ห่อนะครับอ่านะครับผมนี่ก็เป็นบริเวณสวนของเพื่อนเสี่ยวบ่าวเสงเองนะครับ เพื่อนก็ใจดีใจดีพี่น้องเอ้ยอ่าบอกบ่าวเสงว่าอยากได้เอาโลดเพิ่นว่าอ่าเพิ่นว่าอยากได้เอาโลดเอาโลดเด้อเพิ่นว่านะครับผมอ่าเสียงรถไฟพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางหลังบ่าวเสงเป็นสรางรถไฟเนาะนะครับรางรถไฟนะครับผม รถไฟนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะบรรยากาศอ่าข้างๆบ้านบ่าวเสงนะครับอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาติดกับอ่าหินผานะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายสบายนะครับพี่น้อง